สวัสดีนะคะ สวัสดี เอฟ ซี ลุงพลป้าแตนทุกๆคนนะคะ รู้สึกว่าประเด็นนี้นะคะ ที่อีสางเน่าเนี่ยมัน มาอ่านประเด็นแพทย์ผู้เชี่ยวชาญ ของที่พี่ใหม่ชาละวันแกโพสต์ แกก็เลยท้าพี่ใหม่ชาละวันว่า เอาออกมาอีกเลย เอาออกมาเยอะๆเลยจระเข้เอาออกมาเลย พี่ใหม่ก็จะปล่อยออกมาเยอะๆเลยนะคะ เอฟ ซี ค่ะ ก็ลองฟังดูนะคะว่าอีสางเน่ามันดิ้นนะคะ แค่พี่ใหม่ปล่อยออกมาเนี่ย โอ้โห แบบ ร้อนเป็นไฟนะคะ ตูดเหมือนไฟลวกอะนะคะ เดี๋ยวนางฟ้าจะอ่านให้ฟัง ประเด็นแพทย์ผู้เชี่ยวชาญฝ่ายโจทก์แบ่งได้เป็นสามท่าน แพทย์ผู้ทำการชันสูตรพลิกศพ เบื้องต้นบริเวณจุดพบศพ เนื้อหามีดังนี้ ตรวจพบศพสภาพหนอนนอนหงาย เปลือยกาย มีตำแหน่งอ้างอิงคือละติจุดนะคะ จุดจุดจุด องศานะคะ เหนือรองละติจุด จุดจุดจุดองศา วันออกตรวจบริเวณภายนอกร่างกาย พบตาเบิกโพง พบหนอนในรูจมูก ช่องปาก และแขนข้างซ้าย พบสายสิญจน์ข้อมือ ด้านขวา และรอยขีดข่วนตามร่างกาย ฝ่าเท้ามีรอยพองบวม เป็นไปได้ทั้งอากาศร้อนจัด หรืออาจเดินเท้าเป็นเวลานาน ส่งต่อพิสูจน์ศพที่โรงพยาบาลสรรพสิทธิประสงค์ แพทย์ผู้ทำการตรวจชันสูตรท่านที่สอง สภาพศพภายนอก ศพเด็กหญิง รูปร่างสมส่วน ผมยาว ถึงต้นคอ สีดำ ผิวคล้ำ ส่วนสูง เก้าสิบหก เซนติเมตร หนัก สิบเอ็ด กิโลกรัม ไม่พบเสื้อผ้า สภาพศพผิวหนังแห้งคล้ำ เริ่มเน่า ปรากฏหนอนแมลงไชออกจากช่องปากและรูจมูก ตาแห้ง เบ้าตา คว่ำลึก ร่างกายเริ่มส่งกลิ่นเน่า พบสิ่งที่ตรวจตามร่างกายดังนี้ บาดแผลถลอกขูดขีดตามร่างกายและแขน สาก ระจายเป็นหย่อมๆ บริเวณรอบปากถึงแก้มสองข้าง คอด้านซ้ายและไหล่ซ้ายปรากฏลักษณะผิวถลอก ไม่พบบาดแผลบริเวณช่องคลอด เยื่อพรหมจารีไม่ฉีกขาดลักษณะ ครบวงสมบูรณ์ ทวารหนักขยายเล็กน้อย แต่ไม่พบบาดแผลหรือการบาดเจ็บ เอ็กซเรย์ศีรษะร่างกายและแขนขา ไม่ปรากฏกระดูกแตกหัก สภาพศพภายใน ศีรษะหนังศีรษะไม่ฟกช้ำ กระดูกไม่แตก กระดูกสันหลังคอไม่หัก ไม่พบลักษณะเลือดออกเหนือหรือใต้เยื่อหุ้มสมองและในสมอง เนื้อสมองเริ่มเน่าและคอเนื้อเยื่อใต้ผิวหนัง และเนื้อเยื่อบริเวณคอไม่ฟกช้ำ กระดูกโคนลิ้นและกระดูกไทรอยด์ไม่หัก ไม่พบสิ่งแปลกปลอมในหลอดลม ทรวงอกและช่องท้องกระดูกไหปลาร้าและกระดูกซี่โครงไม่หัก ไม่พบลักษณะเลือดออกในช่องเยื่อหุ้มปอด ปอดสองข้างและหัวใจเริ่มเน่า ไม่มีเลือดออกในช่องท้อง ลำไส้เล็ก ส่วนต้น แคบและหดตัว ปรากฏของเหลว สีน้ำตาลในกระเพาะอาหารปะปะปริมาณ สิบ มิลลิลิตร ไม่สามารถระบุสาเหตุการตายได้เนื่องจากศพเน่า แต่สันนิษฐานว่าอาจเกิดจากขาดน้ำและอาหารจนถึงแก่ชีวิต หรือภาวะ ฮีทสโตรก เนื่องจากอากาศร้อนจัด แพทย์ท่านที่สามแล้วนะคะ แพทย์ท่านที่สามอธิบายลักษณะการชันสูตรศพ เหมือนกันกับท่านที่สอง ไม่พบว่าสาเหตุ แห่งการตายเพิ่มเติม ส่วนที่พบบาดแผลฉีกขาดบริเวณอวัยวะเพศนั้น อาจเกิดจากการผ่าครั้งแรกหรืออาจเกิดจากการเคลื่อนย้ายศพ จึงยืนยันว่า ไม่ได้ถูกล่วงละเมิดทางเพศ และไม่สามารถสรุปเหตุการณ์ตายได้ว่ามาจากอะไร เพราะพฤติกรรมการตายไม่สามารถตอบได้แน่ชัดว่ามีใครทำให้ตายหรือไม่ ส่วนรอยเขียวช้ำหลังตาย หรือรอยจ้ำโลหิตตกสู่ที่ต่ำ เป็นรอยซึ่งเกิดณร่างกายอันเนื่องมาจากการเปลี่ยนแปลงหลังการตาย โดยเป็นการตกของเม็ดเลือดแดงตามแรงโน้มถ่วง เมื่อหัวใจหยุดเต้นและเสียชีวิต เม็ดเลือดแดงภายในร่างกายจะค่อยๆ ตกลงไปทางด้านล่าง ทางเส้นเลือด และเกิดการสะสมที่เส้นเลือดฝอย ที่บริเวณหนังบริเวณนั้นทำให้ปรากฏเป็นสีแดงคล้ำ ที่บริเวณผิวหนังทางด้านล่าง ซึ่งมักจะเริ่มปรากฏให้เห็นตั้งแต่ครึ่งชั่วโมงถึงสองชั่วโมงหลังตาย และเวลาผ่านไปเกินกว่าหกชั่วโมง เลือดก็จะตกนิ่งไม่เคลื่อนไหวแล้วหากไปพลิกตัวดูจะพบรอยแดงปืด จะเห็นได้ชัดเจนและเลือดไม่ไหลย้อนกลับแล้ว ซึ่งเข้าซึ่งข้าไม่แน่ใจว่า แนวทางการสืบสวนของเจ้าพนักงานตำรวจ จะระบุไปในทางทิศใด แต่ในทางพิสูจน์ของนิติเวชสามารถระบุได้เพียงเท่านี้ ต่อไปก็เป็นนักผู้เชี่ยวชาญนิติเวชนะคะ ต่อด้วยแพทย์นิติเวชและพยานผู้เชี่ยวชาญฝ่ายจำเลย อันนี้ฝ่ายจำเลยนะคะ ข้าได้อ่าน ความเห็นของแพทย์โรงพยาบาลดงหลวงแล้ว ระบุพบบาดแผลเก่าและบาดแผลถลอกถือว่าเป็นบาดแผลตามร่างกาย ไม่พบบาดแผลที่มีความสำคัญที่จะทำให้แก่ถึงแก่ความตายได้ และมีการ ระบุ การเปลี่ยนแปลงของร่างกายผู้ตายหลังถึงแก่ความตายแล้วนำไปสู่การประเมินของร่างของระยะเวลาการตายของแพทย์ ข้ามีความเห็นว่าแพทย์ดังกล่าวไม่ใช่แพทย์ที่มีความเชี่ยวชาญด้านนิติเวช การดูศพและแล้วมาให้ความเห็นดังกล่าวอาจมีข้อคลาดเคลื่อนได้ ซึ่งเมื่อดูภาพถ่ายหมาย จหนึ่งห้า แผ่นที่หนึ่งเก้าถึงยี่สิบเก้าแล้วข้าเห็นว่าผู้ตายน่าจะเสียชีวิตประมาณ หนึ่งถึงสอง วันนับย้อนไปจากที่มีการถ่ายภาพไว้ซึ่งจะสอดรับกับความเห็นของแพทย์ตามรายงานการชันสูตรตามภาพถ่าย เท้าข้างฝาของผู้ตายตามภาพถ่ายหมายเลข สจุดสามสิบ แผ่นที่สิบเก้าและ สิบเส้น เท้า สิบ ส้นเท้าผู้ตายมีการถูกกดหลังจากถึงแก่ความตาย แล้วไม่เกิน สิบสอง ชั่วโมง แล้วพยานอธิบายเพิ่มเติมว่า เช่นในกรณีนี้หากผู้ตายถึงแก่ความตายก่อนแล้ว และถูกนำมาไว้จุดดังกล่าวหลังจาก สิบสอง ชั่วโมงเท้าของผู้ตายดังกล่าวจะไม่มีลักษณะ ซีดขาวเว้นแต่จะมีการถูกกดมาก่อนจากที่อื่น ลักษณะที่ปรากฏตามภาพถ่ายหมายเลข จจุดหนึ่งห้าแผ่นที่สิบเก้าการที่ผู้ตายนอนตายในลักษณะท่าทางดังกล่าวถือว่าเป็นไปตามธรรมชาติไม่จำเป็นต้องมีผู้ใดมาจัดท่าดังกล่าวก็เป็นไปได้ เมื่อดูภาพถ่ายหมายเลขจหนึ่งห้าแผ่นที่สามสิบเก้าภาพทั้งภาพบนและภาพล่างในส่วนที่เป็นปลายเท้าคือส่วนนิ้วเปรียบเทียบกับภาพถ่ายหมายเลขรอจุดสามสิบแผ่นที่ยี่สิบสาเหตุที่ภาพเท้าตามภาพถ่ายหมายเลขรอจุดสามสิบดำนั้น เนื่องจากเป็นปกติที่ศพจะต้องมีการเน่ามากขึ้น และเป็นสดำดังกล่าว ซึ่งจะต้องมีสดำมากกว่าตามภาพถ่ายหมายจอจุดสามห้าแผ่นที่สามเก้าอย่างแน่นอน ซึ่งโดยปกติ การตกของเลือดหลังจากผู้ตายถึงแก่ความตายแล้วจะตกตามแรงโน้มถ่วงก็คือจะไปอยู่จุดที่ต่ำสุดของท่าทางร่างกายอาทิหากศพผู้ตายนอนหงายจุดตกเลือดก็จะอยู่ด้านหลัง แต่ตามภาพหมายเลข รอจุดสามสิบแผ่นที่สองปลายเท้าดำเนื่องจากเป็นไปตาม การเน่า แต่ถ้าปลายเท้าดังกล่าวอยู่จุดที่ต่ำที่สุดของท่าทางศพก็จะเป็นจุดตกของเลือดเช่นกันโดยการเคลื่อนไหวของเลือดนั้นจะเคลื่อนไหวได้หากผู้ตายตายไม่เกินสิบสองชั่วโมงอาทิเริ่มแรกหากมีการให้ศพผู้ตายนอนหงายจุดตกเลือดก็จะอยู่ที่หลังแต่ต่อมาหากพลิกร่างของผู้ตายให้นอนคว่ำจุดตกของเลือดก็จะอยู่ด้านหน้า ซึ่งการตกของเลือดดังกล่าวนั้นถือว่าเป็นเรื่องสำคัญของการชันสูตรพลิกศพของแพทย์นิติเวชเพื่อตรวจดูว่าเลือดมีการเคลื่อนที่หรือไม่ซึ่งจุดตกของเลือดต้องสัมพันธ์กับท่าทางของศพที่พบจึงจะถือว่าไม่มีการเคลื่อนที่ศพจากการที่ข้าดูภาพถ่ายศพหมายเลขสามสิบห้าแผ่นที่สามสิบสี่ถึงยี่สิบเก้าและภาพศพสามสิบแผ่นที่หนึ่งถึงแผ่นที่สามสิบเก้าแล้วเมื่อพิจารณาท่าทางของศพและการตกของเลือดภาพของศพมีลักษณะเป็นไปตามธรรมชาติหมายถึงไม่มีคนจัดทำท่าขึ้นเว้นแต่หากมีผู้อื่นนำพามาวางไว้จุดดังกล่าวจะไม่เกินสองชั่วโมงศพก็อาจจะมีลักษณะดังกล่าวได้ ซึ่งความหมายว่าธรรมชาติตามที่เบิกความมาเป็นไปตามที่อธิบายดังกล่าวส่วนบาดแผลถลอกฟกช้ำหรือบริเวณลำตัวใบหน้านั้นข้าเห็นว่าบาดแผลแต่ละจุดเกิดจากการกระทำแต่ละครั้งซึ่งบาดแผลอาจจะ เกิดจากการขูดการกระแทกกับของแข็งซึ่งตามภาพถ่ายแผลมีลักษณะอายุพอๆกัน แผลดังกล่าวจึงน่าจะเกิดพร้อมๆกันซึ่งเมื่อมีการพบศพผู้ตายที่บริเวณป่า ข้า เห็นว่าเป็นไปได้ที่บาดแผลดังกล่าวจะเกิดจากการขูดกับเศษไม้ใบหญ้าก้อนหินบริเวณดังกล่าว ซึ่งน่าจะเป็นไปได้มากที่สุดและแผลของผู้ตายดังกล่าว ไม่มีลักษณะถูกคนประทุษร้ายขณะที่ข้าให้การต่อคณะกรรมการ กรรมาธิการวุฒิสภาเป็นการให้ความเห็นเกี่ยวกับการให้ความเห็นว่าตามภาพดังกล่าวผู้ตายไม่ได้ถูกข่มขืนกระทำชำเราซึ่งก่อนที่ข้าจะมีความเห็นดังกล่าวนั้นข้าดูภาพถ่ายจากโรงพยาบาลสรรพสิทธิประสงค์เป็นสำคัญซึ่งจากตามหลักนิติเวชและเมื่อแพทย์คนแรกผ่าและมีการส่งให้แพทย์คนที่สองผ่า การผ่าครั้งที่สองอาจจะมีการคลาดเคลื่อนจากการ ที่แพทย์คนแรกผ่าได้ดังนั้นการให้น้ำหนักของภาพจึงให้น้ำหนักภาพจากโรงพยาบาลสรรพสิทธิประสงค์มากกว่า และในวันดังกล่าวข้าให้ความเห็นต่อคณะกรรมการกรรมาธิการว่า ตามหลักนิติเวชแล้วเมื่อตรวจศพก็จะไม่เป็นที่สามารถบอกสาเหตุการตายของผู้ตายได้ทุกกรณียกตัวอย่างเช่นหากศพเน่าเป็นเวลานานจะไม่สามารถบอกสาเหตุการตายได้แต่ก็จะมีการสันนิษฐานการตายไว้ในความเห็นทางนิติเวชและกรณีไว้ด้วยตามรายงานการตรวจศพผู้ตาย หมายเลขสามสิบสามระบุ ระบุ ของเหลวลำลำของเหลวสีน้ำตาลในกระเพาะอาหาร ปริมาณหนึ่งมิลลิลิตร ไม่มีอาหารเหลืออยู่ ซึ่งทางนิติเวชรายงานผลดังกล่าวมีมีความหมายว่าลักษณะเสียชีวิตไม่น่าจะได้รับอาหารภายในหกชั่วโมง ก่อนเสียชีวิตซึ่งปกติกระเพาะอาหารจะใช้เวลาย่อยอาหารประมาณหกชั่วโมง ส่วนของเหลวที่ตกค้างและตรวจพบนั้นน่าจะเป็นกระบวนการของการย่อยสลายของภายในกระเพาะ ตามภาพถ่ายดังกล่าวลักษณะศพผู้ตายจะมีการเน่าแบบเฉพาะกว่าแบบอื่น เนื่องจากปกติศพเน่าจะบวมจะขึ้นอืด แต่ในกรณีนี้จะมีลักษณะแข็งแห้ง ซึ่งกรณีนี้พบในพื้นที่ร้อนจัดอากาศถ่ายเทสะดวก และจากรายงานที่ระบุว่า และจากการที่ผิวหนังแห้งและตาโพน จะทำให้เห็นว่าผู้ตายอาจจะตายจากการขาดน้ำและขาดอาหาร การเสียชีวิต ซึ่งข้าเชื่อว่าในกรณีเสียชีวิตของผู้ตายเกิดจากการขาดน้ำหรือการขาดอาหาร และจะเกิดภาวะฮีทสโตรกหรือการที่หัวใจหยุดทำงานอย่างรวดเร็ว เนื่องจากภาวะร่างกายได้รับความร้อนจากภายนอกสูง โดยทั้งสองสาเหตุดังกล่าว ข้างต้นทางการแพทย์ถือว่าคนละสาเหตุ แต่ก็มีความเชื่อมโยงกัน ซึ่งบาดแผลที่เกิดรอยขีดขูดตามร่างกาย ข้าเห็นว่าเป็นบาดแผลที่เกิดก่อนที่ผู้ตายถึงแก่ความตาย เว้นแต่บาดแผลที่เกิดจากหนอนเกิดขึ้นหลังเสียชีวิตแล้ว ตามบาดแผลตามภาพถ่าย ข้าเชื่อว่าผู้ตายมีการเดินไปถูกขีดข่วนก่อนถึงแก่ความตาย โปรดติดตามตอนต่อไปต้องขอบคุณพี่ใหม่ชาละวันด้วยนะคะ ที่นำเอกสารหลักฐานหรือว่าการเสียชีวิตของน้องอาก่อนที่ตรวจพิสูจน์หลักฐานนิติเวชเอามาเผยแพร่ให้เราได้รู้นะคะว่าเกิดอะไรกับน้องบ้างนะคะ ขอบคุณพี่ใหม่จริงๆนะคะ